สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปวันนี้แอนมีเมนูใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นการใช้ผักบ้านๆมาทำอาหารฝรั่งค่ะ อันนี้คือใบเหลียงอบชีสนะคะ ใบเหลียงเป็นผักพื้นเมือง เป็นผักพื้นบ้านของทางภาคใต้อะค่ะ ทางบ้านแอนเลย นี่ค่ะ ใบเหลียงจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแอนเด็ดแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็น อ่า ถ้าเพื่อนภาคอื่นๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะคะ ถ้าเป็นคนใต้เหมือนกันเนี่ยก็จะคุ้นเคยดี หลายๆคนเคยกินเมนูใบเหลียงผัดไข่นะคะ วันนี้เรามาทำเมนูใหม่กัน แอนเอาใบเหลียงเนี่ยค่ะ ไปต้มนะคะ แล้วก็บีบให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็หั่นหน่อยนึง นี่ค่ะ หั่นเป็นท่อนๆนะคะ เดี๋ยวปริมาณทั้งหมดแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปนะคะ วันนี้แอนใช้ชีสสองตัวเป็น มอสซาเรลล่ากับ เชดดาร์ชีสนะคะ นี่อันนี้เป็นเชดดาร์นะคะ เพิ่งขูด นี่เป็นมอสซาเรลล่าค่ะ คือ คือจริงๆใช้ชีสอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะ ก็ ก็ส่วนผสมอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้หมด อันนี้กระทะไหม้จะให้เพื่อนๆดู มีอยู่วันหนึ่งสามีลืมปิดแก๊สค่ะ เป็นชั่วโมงเลย ดีนะคะ ที่ไม่พัง กระทะ Korea King ใบเดิมนะคะ เป็นรอยไหม้ล้างไม่ออก แต่ว่ายังไม่ติดกระทะนะคะ ยังใช้ดีอยู่ รุ่นอื่นแอนไม่รู้นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้คือดีงาม เดี๋ยวใช้ไปสัก หกเจ็ด เดือนนะคะ แอนจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่าตอนนั้นนะเคยรีวิวตอนที่เพิ่งใช้ครั้งแรกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะผัดหอมใหญ่นะคะ ให้นิ่มลงนิดหน่อย มีกลิ่นหอม และแอนก็ใส่กระเทียม ปริมาณที่แอนให้เพื่อนๆดูตอนแรกอะมีเพิ่มนิดหน่อยตอนที่ทำจริงนะคะ อย่างนมอย่างเงี้ยค่ะ แอนตวงมาแค่สามร้อย พอตอนใช้จริงๆอะต้องเพิ่มอีกสองร้อย ก็คือเป็นนมห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะพิมพ์ไว้ให้หมดเลย แล้วก็ตอนที่โชว์ส่วนผสมอะค่ะ แอนไม่ได้มีเกลือเนาะ เพราะตอนแรกคิดว่ามันคงเค็มแล้วมีชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอทำจริงๆแล้วชิมนิดนึง แอนก็เลยมาใส่เกลือทีหลังนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะผัดพอหอมกับกระเทียมหอมใช่ไหมคะ ใส่เนยลงไปผัด เนยละลายเรียบร้อย ใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งลงไปผัดให้แป้งสุก เบาไฟนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ตอนที่ผัดแป้งเสร็จแล้วก็จะใส่นมค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีครีมใช้ครีมก็ได้นะคะ ใช้ครีมมันก็จะเป็น รสชาติมันก็จะเข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ จะ จะเป็นหอมมันนะคะ แต่ว่าแอนอะมี นม ไม่มี ไม่มีครีม ก็เลยจริงๆครีมมี มีอยู่ในตู้เย็นนิดนึงอะค่ะ คุณสามีเขาไว้ใส่กาแฟ แอนก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะคะ มันมีอยู่น้อยไม่พอ ก็เลยใช้นม นี่ค่ะ ก็ตั้งไปนิดหน่อยนะคะ พอนมเริ่มเนี่ยค่ะ เดือดเดือดขอบๆแบบนี้นะคะ แอนก็จะใส่ใบเหลียงเลย คือใจจริงอ่ะแอนอยากทำตำลึงนะคะ แต่ว่าแอนไม่ได้ออกไปไหนเลย แอนอยากได้ผักตำลึงมาทำเมนูนี้มาก เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดูแอนแล้วมีตำลึงใช้ตำลึงได้เลยนะคะ ทำเหมือนกันทุกขั้นตอนแล้วก็ใช้ตำลึงแทน อันนี้แอนใส่พริกไทยดำกับลูกจันนะคะ คืออันนี้ชอบส่วนตัวแอนชอบกลิ่นลูกจันนะคะ เพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ เห็นไหมคะว่ามันแห้งไปนิดนึงตอนหลังแอนแอนก็เลยต้องเติมนมอีกอีกประมาณสองร้อยอะค่ะ อีกสองร้อย มิลลิลิตร สองร้อยมิลนะคะ มีอ่ามีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ ตอนตอนพากย์เสียงวิดีโอ อันนี้คือเสียงลูกสาวค่ะ เขาก็จะอ้อแออ้อแอของเขานะคะ นี่ค่ะ แอนเติมนมลงไปอีกสองร้อย ส่วนชีสเนี่ยค่ะ แอนก็จะแบ่งใส่ใน ในกระทะบ้าง แล้วก็เอาไว้โรยหน้าบ้าง ถ้าเพื่อนๆอยากให้เป็นชีสแบบยืดเยอะๆเลยนะคะ ใส่ชีสเพิ่มจากของแอนนะคะ ของแอนอะไม่ไม่อยากใส่ชีสเยอะเกิน เพราะว่า รู้สึกว่าถ้าใส่ชีสเยอะเกินแล้วมันจะเลี่ยนนะคะ แต่ว่าเด็กๆเขาจะชอบชีสเยอะๆเนาะ ถ้าทำให้เด็กๆเพื่อนๆก็เพิ่มปริมาณชีสได้ตามชอบใจเลย ทีนี้ถ้าเพิ่มปริมาณชีสเนี่ยระวังเรื่องเกลือค่ะ เพื่อนๆระวังเรื่องเกลือ เพราะว่าอาจจะไม่ต้องใส่เลยนะคะ เราชิมเอาก่อนเวลาที่ใส่ในกระทะเนี่ยค่ะ ชิมรสชาติเอาได้ แล้วถ้ารู้สึกว่า มันเค็มแล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่เกลือของแอนอะแอนผัดมาตนจนถึงตรงนี้ค่ะ แล้วแอนก็จะชิม แล้วมีความรู้สึกว่าจืดแน่นอนอะถึงใส่เดี๋ยวใส่ชีสข้างหน้ามันก็จืดแน่นอน แอนก็เลยใส่เกลือลงไปหน่อยนึงอะค่ะ แค่นั้นเอง เนี่ยค่ะแอนใส่เกลือลงไป อันเกลือเกลือที่ใช้วันนี้เป็นเกลือชมพูนะคะ มันก็เลยเอ่อเนี่ยค่ะใส่เกลือชมพูในความรู้สึกแอนคือไม่ได้เค็มเท่ากับเกลือเกลือป่นปกตินะคะ นี่ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปใส่ถ้วยฟอยล์แล้วก็เข้าอบ แอนมีถ้วยฟอยล์เล็กๆอยู่อะค่ะ จริงๆภาชนะเพื่อนๆจะใส่เป็นแบบไหนก็ได้ที่เข้าเตาอบได้นะคะ แล้วก็สูตรนี้สำหรับเพื่อนๆที่ มีเด็กๆอะค่ะ บ้านมีเด็กๆนะคะ ใช้ผักขมใช้ผัก หวานผักอะไรก็ได้ที่อยากให้ลูกๆทานนะคะ ใช้ตำลึงก็ได้ถูก แล้วก็หาซื้อง่าย ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้ตลาดนะคะ ถ้าจริงๆ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดยิ่งง่ายใหญ่เลย เก็บตำลึงข้างรั้วได้เลยค่ะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ โรยชีส ถ้าทำให้เด็กๆอะค่ะ ใส่แฮม ใส่เบคอนลงไปได้นะคะ เอาเบคถ้าเป็นแฮมเนี่ยผัด ผัดตอนผัดหอมใหญ่ได้เลย แต่ถ้าเป็นเบคอนก็ไปทอดเบคอนให้กรอบๆ รีดน้ำมันออกหน่อยนึงอะค่ะ แล้วก็มาหั่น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 มาใส่ตอนที่เราผัดทุกอย่างอะ เสร็จแล้วหรือมันจะมาโรยหน้าก็ได้ เด็กๆจะได้เห็นว่ามีเบคอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอนจะเข้าอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แอนใช้เวลาอบ สิบห้า นาทีค่ะเพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่ไฟของแต่ละบ้าน เพื่อนๆจะ อ่า คือแอนอบนานนิดนึง เพราะว่า จริงๆอ่ะทุกอย่างมันสุกแล้วแต่อยากให้ใบเหลียงมันนิ่มลงอีกหน่อยใบเหลียงเขาจะเขาจะมีความแข็งมากกว่าอ่ามากกว่าผักโขมเนาะมากกว่าตำลึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอบไฟอ่อนแล้วก็นานนิดนึง จริงๆถ้าเป็นตำลึงหรือเป็นผักโขมเพื่อนๆอบสักสิบนาที ไฟร้อยยี่สิบไฟสองร้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ประมาณนี้ก็วางไว้ให้คลายความร้อนนิดนึงให้พออุ่นๆนะคะ แล้วก็กินได้เลยเห็นไหมว่าของแอนอ่ะจะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆชีสจะไม่ค่อยยืดเพราะว่าแอนใส่ชีสน้อย อยากให้ลองทำดูนะคะ ใช้ผักบ้านๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อหาผักโขมให้ลำบาก เพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้ออกนอกบ้านยากเหลือเกินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ